คิวไม่ได้คือมึงกากมากเบน
ครับ วันนี้
ดูคนที่มึงรักมาชื่อเจมส์เหรอ
ผมเที่ยวครับผมเที่ยว
วันวันนี้ผมเซ็งที่การเด็กมาก ด่านนี้เทพมาก ผมจะเชื่อความกากให้โลกรู้ครับ อุ้ย headshot ลูกแรกโอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้แม่งตาย
ดูนะครับผม headshot เด็กแล้วนะครับดูนะครับนี่คือปืนนะครับ ปืนกระบองเพชรนะครับแต่ผมไม่ตาย
ไอ้ทุกคนที่พากอยู่มันเป็นคนข้างถนนที่มานั่งดูคนในร้านเล่นเกมนะครับ
ข้องตายครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนเหลือแม่
แม่งมันกากครับมันคิวได้เลยครับหนึ่งตัววิ่งก็วิ่ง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 หยิบไปวิ่งไปวิ่ง เบโทดวะ
กูคือคนรักระเบิดครับ
เบโทดวะ
แม่งกูชอบวิ่งหาระเบิดอุ้ยปืนอะไรสวยดี
เอ เค อากา
เป็นบุญแล้วที่ได้
ใช้ซองด่านนี้กูแนะนำ
ไม่เอา
เจ็บไหม
นี่โอ้ต้นกระบองเพชร ผมหิวน้ำผมหิวน้ำผมหิวน้ำไปเด็กขี้เลยไปซา โอ้แม่งคิดไม่แตก
โอ้โห headshot ยิบเหยียดเลย
ห้องตาย ไม่ทันยิงเลยยิงกูทำพ่อเหรอ
ขึ้นบนขึ้นบน
บอกครับใครที่ได้ออกคลิปกับผมโชคดีมากเพราะแม่งไม่มีคนดูเลยครับ
<laughs> คลิปนี้หาดูได้ยากมากครับ
มันมีแปดสิบ แปดสิบปีประมาณเก้าสิบกว่าครั้งนะครับ
อยากบอกว่ามันแม่นมากครับไอ้เคียเนี่ยครับ
แม่งถึงเพื่อนยืนนิ่งกูยังยิงไม่โดนครับ
ไหนเบสกูขอสู้มั่งเห็นไหมกินมาม่าไปเลยมึง สองตายสี่แล้ว
นั่นผมทำชนะแล้วครับ
มันกากครับแต่ผมไม่กากมันแล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ขอโทษครับผมขอเล่นต่อกินมาม่าไปนะครับ ต้องใช้ซองครับ ขอดูนะ ขอเด็กน้ำกันครับของครับอร่อยมาก
ตั้งเถอะแม่งไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่อะไรกินมาม่าเลยครับ มีอะไรครับ มีอะไรก็กินต่อ
อ๋อไม่สัตว์
สลับกันไง
พี่ปัน มีตังค์ก็ซื้อ ไม่ใช่โมด ผมแม่งระเบิดกูรักระเบิดว่ะ
ห้าสิบเจ็ดเอาห้าสิบเจ็ดห้าสิบเอ็ด
ยิงกูทำพ่องแล้วไอ้
ผมว่าเลิกหาคลิปเหรอครับ
ที่ว่าที่ผมแพ้เพราะไอ้ที่ไอ้คนที่มันนั่งข้างผมขอทานเนี่ยครับมันไปใช้ปืนที่ผมไม่ค่อยถนัด
คนดูยังคิดว่าเราเก่ง
มันไม่ปฏิเสธแสดงแม่งใช่ขอทานขอทานปันนะครับอยู่มสองโรงเรียนสตรีพัทลุงด้วย